สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้กับวันเกิดคอปเตอร์
นี่มันเกิดน้องคือ
อ่ะมันเป่าไปเฮ็ดเทียนเอาแม่
มันเกิดคอปเตอร์แล้วครับ
ครับวันเกิดคอปเตอร์
เอาแม่มาเสียบน่ะ
เป็นไงลูกอื
วันเกิดคอปเตอร์จะเฮ็ดหยังก็ได้
ม
เฮ็ดยังล่ะ
อืม
บอกพี่น้องดิคอปเตอร์จักปีละ
สี่ปีครับพี่น้อง
อืม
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 มันมีเด็กคนหนึ่งที่อายบอกกล้ามาถ่ายคลิปครับพี่น้อง ชื่อว่าไอเด็กอ้วนครับ
เอ้าหมูบนาแล้ว
เอากาแฟเด้
ขอให้คอปเตอร์มีบุญเด้อเกิดมาให้เป็นคนดี
อ้าว ว่าน่ะ
บ่เหมือนพี่โน่พี่โน่เด้อเออ
อ่า คือว่าเปลี่ยนนะฮะ
เป็นตัวฮักคอปเตอร์
อืม
เพิ่นน่ะ
น้องก็อยาก
เอากระทายคอปเตอร์ได้ไหมล่ะทายเจ้าของวันเกิดได้ไหมล่ะเนาะ
อืมโอ้ย
น้องก็อยากนอนพ่อน้องละ
Happy birthday to
อยากนอนแล้ว
นั่น น้องก็อยากนอนแล้วนะน้องก็ได้เออเอาลูกอ่ะ
อ่ะทายไปแล้ว
อ่าเข้ามา
พยายามมาไหมล่ะ
สารอย่าลงไปนะมันขึ้นบ่ได้
เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นแล้วป่ะ
ครับสี่ปีแล้ว
อยากหยุดกัน เอาพี่น้องมาถ่ายเป่าน้ำหน่อย
น้องก็เป่าบ่ได้ดอกเป่าบ่
จุดย่างอย่างเด้อเทียนอันนี้ อืมตกใส่ในละ
สุขสันต์วันเกิด
อืม
ลูกชาย สี่ขวบ
หมดหลายเด้อซันเดย์
ยุงก็ยังกัดนะ
มันบ่ค่อยอยากอันนั้น
อืมก็ไว้
มันอยากใหม่ มันอยากเหียปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นเลย
มันคือผู้เขินมาเธอ
อยากอายบ่อยากคายน้ำ
เออยังอยู่น้ำปูนเหรอคะ อืมเตยอย่านอนละครับ
คึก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 เต้
ดับบ่ล่ะเนี่ย
อืม
อยากนอนแล้ว
เตยอย่านอนละครับ
เอาเร็วเดี๋ยว
เอาน็อตทาย
Happy Birthday แล้วเต้อยากนอนแล้ว
ทายอีกก่อน
อืม
อ่ะ
เอาไอ้ซันเดย์ว่า Happy Birthday ป่ะ
เอา
Happy birthday
อ่ะ
เด
to
To you
you. Happy
Happy
Happy birthday
birthday
birthday to
to you
to you.
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy
Happy birthday to you
birthday วันเกิดพี่โน
อ่ะอ่ะ
เอาไอพี่โหนเป่าแขนน้องอ่ะปุ๊บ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 เอาเป่าหนึ่งสองสามเอาเออ
โอ้
เป่า
เอาบอกไอ้สันมาเป่าก่อนไหม
ไอ้แซนมาเป่า
เออ เออ
เอา
โอ้ยมันจะได้กินแต่น้ำลายไม่บัดน่ะ ฮะ
เอา
เอา
เนี่ยหัวถึกว่ะ
เอา หัวบาดเลย
เอาเป่า
เออ อ่า
โอ้เก่งมากตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ
ดับบ่แล้วเนี่ย
ดับแล้ว
บ่ดับ
อ่าสุขสันต์วันเกิด ฮะ
บอกเลยไหมล่ะสุขสันต์วันเกิดน้องคอปเตอร์นะคะลูกกับบ้านแม่ล่ะ
ใส่ฟืนน้อยมันก็ได้ด้านติดนั่นนะ
อย่าไปสันเป่าดู
ปิดคลิป ปิดคลิป
ฟืนหลายๆน้อยฟืนน้อยๆหลายๆน้อย
น้องเตอร์คิวควันเนี่ย
เอา มันติดยากนะเนี่ยไฟเนี่ย
ได้ฟืนน้อยๆแล้วไปห้านทับมันก็บ่ติดดอก
เอาไหมเอาไหม
เอา
อืม
ฮะ
เอาปิดไปก่อนแล้วเนาะเอาจะปิดคลิปก่อนดอก
ยังไม่ยังว่าหลายอุบาทฮะ
เอาเร็ว
บาทน่ะ
กี่ขั้น
เอาเร็ว มามาพี่น้องมาตัดเค้ก
กินเค้กก่อนมันเนี่ย
เอาตัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเป่าเทียนให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ต่อไหม
เอาอ่ะเปียวไม่มีเทียนอะไรเดียว ยังไม่ได้เป่าอ่ะ
นี่
นี่บ่
เออให้หันละ
ปั๊บตัดไฟเด้อ
เอาไหมพ่อ บ่กินบ่
อืมเรื่องถูก
นี่ครับ
เอา
เทียนเป่าบ่ดับเดี๋ยวเป่าให้เบิ่งพี่น้อง บองเด้อเป่าเป่าเมื่อกี้ นี่น่ะ เห็นไหมเป่า
เอาไอ้ซันมาเอาเค้ก เอาแม่
จะกินเค้กก่อนนี้ได้บ่
อันนี้ลืมตัด แล้วก็ให้พี่หนูไปเห็นตัว
คนนั้น ดูเทิงอ่ะเจ้า
ลองดูครับ ผมมาแล้วครับ เสียงป๊อกแป๊กอย่างนี้มันมาแล้ว
เป่าแม่
ลองดูนะครับ
แม่บอกไม่อีกนะเห็นเป็นตา
เห็นไหมเอา เอาครับ เยี่ยม
ได้เปลี่ยนภาษาคือพออยู่แล้ว
เอ้า อะไรวะ เอ้า
อร่อยอร่อย
เช่นกันนะครับ บ๊ายบาย
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องเอา
โอ้ย เนี่ยของไอ้ซันกับโอ้เอานอนเหรอเด้อ เอาเปลี่ยนนอนไหนเด้อ
เอาแม่ลงมากินไหม
รับแล้ว
เออป่อนอีหยังร้านอยู่พากันกินค่ะ
ก็ลังแงม
สันสองอันเด้อ
วงกินนะแม่จัด
แบ่งเปะบ่ล่ะ อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
จัดแจงพากันนั่งเป็นวงทีล่ะ
อ๋อคือเละแท้ใช้น้ำกันเนี่ย เออ
อ่ะเอาไป
เอาไว้กินที่รังก็ได้ตัว
เออ
เรากินย้ำนี่รถบ่
แล้วแต่สิกิน
สันจับจับเนี้ย เอาอีกนิดนึงเด้อ
เฮาขาดน่ะบ่เลียวเห็นบทบ่สัว
เอาบ่เห็น
ก็อย่าบอกให้เป่า
เอาจากไหนก็ค่อยเป่าเอาเข้ากล้องแน่น่ะเป่าให้พี่น้องมึงเด้อ เอาเป่าแข่งกับไอ้พี่โนดเด้อ มาเพียพี่น้อง
แม่นบ่หัน
ยี่ก็อยู่ว่าแม่น
พี่น้อง
เดี๋ยวมุก
พี่น้องเป่าใส่เพีย เป่าให้พี่น้องมึงด้วย
ให้ให้สันเป่า เป่า ยัง
เดี๋ยวจากไหนกันนาน
มันมีใส่หรอวะ
มาแล้ว
หัน เป่าเป่าไหม
โอ้ยท่านเปียอะไรอย่ามาต่อนะกระทะเนาะ
เออกินกันโลด
ต่อเลยฉันได้เปีย แม่เขาไม่ต้อง กินครับ
เออ
เฮ้ยเอาไหม
มองใหม่ ของมัน
เอามานี่ดูให้ไอ้
เอาลืมตัดอันนึง อ่ะไอซันเดย์กับพี่โนเอาวันนี้อ่ะ อู้ยุงกัด
เป่าเลยสันอ่ะ
ให้แต่เข็ม
เฮ้ยปั๊มสุดไหม
ต้องให้ลายอยู่
โนก็หัน หลังไหนก่อนฮะ ฮะ
โลน้ำจิ้ม
ว้าย
สันมาแล้วสันโอ้สันเงื่อน
เฮ้ย
สั่นล้วน
แม่เฮ็ดให้ลูกเลยเด้อ เอาเส้นเอาเอาไส้กรอกเด้อ
ๆเป็นไงพูดอ่ะ
โอ้ยเขาเย็นแล้วเขาจะไม่กินหรอก
ฝุ่นฝุ่นเป้าใส่ให้พี่น้องเบิ่ง
ตกใส่พวกนี้จิเป่าแต่อยู่นี่ว่านเบิดลง
พี่น้องมาอีกแล้ว
ไง
เป่าเฮ้ย
มาหอบกันมาสนุก
เอา
ตันมันเอาแม่
อ่ะปิดคลิปพี่พี่โนปิดคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปหันไปทางพุ่นบอยหันไปก่อน
ใช่บ่
หันไปบอยหันของพี่โนนะ
นะครับเอาหัวสามอันผมจะเป่าดับ
เป่าเด้อ
บ้าพวน
ไปพี่น้องกัน พอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ
เอาเอาเอาพี่น้องครับมาอีกแล้วครับ พี่น้อง
เอาบายบายบาย
ไปก้อนไผ่
บายบาย
ไปเลยเด้อ
เออ